วันนี้แกนลำตัวนะครับเปิดเหยียดดันเตะ อ่าวันนี้เราจะมาออกกำลังกายนะครับแกนลำตัวกันห้าท่าเหมือนเดิมนะครับ Beginner ฝั่งนี้นะครับ Advanced ฝั่งนี้ห้าท่าว่าแล้วเริ่มเลยครับมา ท่าแรกนะครับ เท้าประสานกันนะครับ นะครับก็มีสามทางเลือกนะครับพอแล้วเริ่มขึ้นเลยครับขึ้นนะครับ ลงเวลาขึ้นนะครับยกไหล่นะครับยกสะบักขึ้นดีครับ ของ Beginner นะครับมือไขว้กันแตะที่ไหล่ระดับกลางมือนะครับแตะที่ท้ายทอยส่วน Advanced นะครับเหยียดยืดขึ้นดีครับอลองทำมาครับไล่ทำนะครับเวลาขึ้นพยายาม หายใจออกพร้อมเขม่าหน้าท้องยกไหล่ยกสะบักขึ้นดีครับนั่นแหละ ค่อยๆขึ้นครับมาไล่ ใช่นะครับ Beginner ก็พยายามยกนะครับจากลำตัวนะครับ Advanced พยายามเหยียดแขนนะครับให้แขนแนบศีรษะไว้ดีครับ ขึ้นมาเรื่อยๆระดับกลางนะครับมือแตะท้ายทอยพอนะครับไม่ต้องดึงศีรษะขึ้นมานะครับใช่ครับขึ้นมาเรื่อยๆครับหายใจออกหายใจเข้านะครับหายใจออก หายใจเข้าดีครับ ขอสี่เที่ยวครับ สี่ นะครับสาม สอง นะครับรอบสุดท้ายครับ อ้าวท่าต่อไปครับพลิกตัวขึ้นมือวางชันเข่า นะครับอ้าวพร้อมแล้วเหยียดยืดครับขาแขน นะครับดึงกลับมานะครับอันนี้ก็มี สามทางเลือกเหมือนเดิมนะครับ Beginner นะครับมือเท้าวางนะครับ ส่วนระดับกลางนะครับดึงมาเหมือนไม่สุดนะครับอ่าใช่ Advanced ก็ดึงให้สุดเลยนะครับ โอเคครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับสลับข้าง อ่าพร้อมนะครับเริ่มมา ครับ เหยียด ครับ เหยียด กลับสองครั้งครับ ครั้งเดียว อ้าวเปลี่ยนท่าครับพลิกตัว นะครับ งอเข่าทิ้งตัวลงนอนแขนเหยียดยืด นะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับเหยียดยืด นะครับ กลับ เหยียดยืดสลับ กลับดีครับ เหยียดยืด กลับ เหยียดยืดนะครับของ beginner นะครับเท้าก็เหมือนกับให้แตะนิดนึงได้นะครับ ระดับกลางเหยียดยืดนะครับ ส่วน advance นะครับเหยียดยืดแขนขาพร้อมกันเลยสองข้าง ใช่ครับไล่ตามมา นั่นแหละครับดีครับ เหยียดยืดไปให้มากนะครับ แขนขาเหมือนมีคนดึงแขนขาเราไป นะครับ advance ก็พยายามเหยียดยืดให้มากหลังพยายามดันให้ชิดพื้นนะครับเวลาที่เหยียดยืดถ้าหลังเริ่มแอนเมื่อไหร่นะครับให้ค้างไว้แล้วก็ดึงกลับมา ดีครับไล่ สลับไปเรื่อยๆนะครับ เหยียดยืดนะครับ ไล่เหยียดยืด ดีครับนั่นละใช่แล้ว ขอสองเที่ยวครับ เที่ยวเดียวสุดท้าย โอเคนะครับท่าต่อไป เตรียมนะครับ นะครับของ beginner ให้งอเข่านะครับระดับกลางกับ advance นะครับให้เหยียดขาขึ้นอ่าว่าแล้วลดลงนะครับเหยียดยืดนะครับดึงเท้ากลับสลับข้างลดลง เหยียดยืดดึงเท้ากลับดีครับค่อยๆลงนะครับ beginner เหมือนเราลากส้นเท้านะครับไปกับพื้นนะครับอ่าแล้วยกขึ้นนะครับงอเข่าขึ้น ระดับกลางลากส้นเท้าพร้อมยกขึ้น advance ลดส้นเท้าลดเท้านะครับทั้งส้นเท้าลงเลยดีครับเหยียดยืดไป ดึงกลับมา เหยียดยืดไป ดึงกลับมาใช่หลังพยายามดันให้ชิดพื้นไหมครับ ใช่แล้วนั่นละ สองครั้งสุดท้าย นะครับ อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับอ้าวเตรียมมาไล่เปลี่ยนท่านะครับเหยียดยืดนะครับจัดเท้านะครับ beginner นะครับงอเข่าเท้าวางนะครับ intermediate กับ advance นะครับเหยียดยืดขานะครับแขนเหยียดยืดส่วน advance นะครับมือแตะไว้ที่ไหล่โอเคครับเริ่มเตะเท้า นะครับขึ้นสลับ นะครับไล่เตะขึ้นลงนะครับอ้าวดีแขนพยายามเหยียดยืดไปนะครับเท้าเตะสลับนะครับไล่นะครับ มา นิดนึงนะครับดีครับ ใช่แล้วค่อยๆเตะขึ้นมานะครับไล่สลับ นะครับไล่เตะไล่เตะ มา อีกเรื่องนิดนึงใช่แล้วอนุญาตให้สั่นได้อนุญาตให้สั่นได้เอามาสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้าขึ้นหน่อยสี่ สาม สอง หนึ่งโอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วครับวันนี้สำหรับเรื่องของแกนลำตัว